Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น RoCitizens กันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะไปเป็นพนักงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ ป่ะขับรถไปกันเลยดีกว่านะคะอุ้ยหิมะตกด้วยอ่ะ โอ้ยโรแมนติกอ่ะ ทำไมบ้านคนนั้นสวยจังเลยอ่ะ โอ้ยอยากได้อ่ะ เมื่อไหร่เราจะมีเงินขนาดนั้นบ้างคะเนี่ยโอ๊ะเธอมาจอดรถขวางทางทำไมเนี่ย ฉันจะไปทำงาน เธอขับรถไปสิ เธอมาจอดรถขวางทางอย่างนี้ได้ไงอ่ะ รถเสียเหรอ เราขับไปไม่ได้นะคะ เอ้ย เออ ขับไปขับไป โอเค เราต้องไปทำงานนะ เออ ขอบคุณมาก เอ้ย สงสัยเมื่อกี้รถน่าจะเสียนะคะ เอ้ย โอเค เอ้ย เดี๋ยวแวะร้านเสื้อผ้านิดนึงนะคะ พี่ขวัญอยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็แบบว่าซื้อมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ ดูตลกอยู่นะ แต่ว่าเราซื้อชุดอื่นดีกว่านะคะ มีชุดไหนน่าสอยบ้างเนี่ย โอ้โห แต่ละชุดนะคะบอกเลยว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะ เสื้อผ้าแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สีชมพูนี้จะสวยไหมเนี่ย ลองซื้อแล้วกันนะคะ 60 นะคะ เฮ้ย อันนี้แบบเปิดไหล่เปิดไหล่ มันดูโชว์ว่าวิวไปนิดนึงนะคะ <laughs> โอ้ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็ดูโอเคนะ อ่ะ ใส่อันนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เสื้อผ้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะคะ แบบไม่ค่อยมีแฟชั่นเท่าไหร่เลยอะ ไหนลองแวะไปอีกร้านหนึ่งดีกว่านะคะ อีกร้านหนึ่งเป็นยังไงบ้าง อ้าว อ้าว ทำไมไม่มีเสื้อผ้าแล้วอะ อ้าว เบลลี่ เสื้อผ้าหายไปไหนหมด เลิกขายไปแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่อะไรหรอกพอดีร้านเจ๊งแล้วว่ะไม่ขายแล้ว
อ้าว ร้านเจ๊งเหรอเนี่ย โอ้ย เสียใจจังเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่านะ ไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตกัน อุ้ยหิมะตกอ่ะ พี่ขวัญชอบอ่ะ ไปทำงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ต อุ้ย รถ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  <laughs> เกือบชนแล้วอ่ะ บอกเลยนะคะว่าขับถูกกฎจราจรมากๆเลยนะ อุ้ยถึงแล้ว จอดค่ะ นี่จอดมาตรงนี้เลยนะคะ มาแล้วรีเบคก้า คิดถึงฉันไหม ฉันจะมาช่วยเธอทำงานน่ะ
เฮ้ยดีมากขวัญมาช่วยเราทำงานน่ะ
โอเค เราจะทำงานแล้วนะ เป็นแคชเชียร์นะคะ นี่ค่ะมาเลย มาถึงนะคะ เราก็มากดที่ลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอาของนี้นะคะ ไปตืดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถุงนะคะ นี่ลูกค้าต้องการอะไรเราก็ตืดไปเลยค่ะ ตืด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 ให้ความรู้สึกเหมือนเราทำแคชเชียร์จริงๆเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ไปคุณลูกค้าท่านอื่นนะคะ เพราะว่าแคชเชียร์แบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ต้องการ7นะคะ นี่ค่ะ ตืดไปเลย ตืด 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 อุ๊ยสเต็ก น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่ขวัญกะว่าอยากจะทำพิซซ่ากินน่ะ เดี๋ยวเราคงแบบทำงานเสร็จแล้วก็ซื้อของกลับไปทำพิซซ่ากินที่บ้านดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการอะไรคะเนี่ย ผมมาซื้อให้แฟนนะครับ แฟนผมสั่งซื้อครับผม อ๋อ ไปทำกับข้าวเย็นนี้สินะคะ ครับผมพอดีแฟนผมจัดงานเลี้ยงครับ ก็เลยต้องซื้อเยอะนิดนึงนะครับ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยนะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ต้องการอะไรคะเนี่ย
ก็ต้องการเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีจัดปาร์ตี้ที่บ้านนี่ค่ะ
โอ้ ปาร์ตี้ที่ไหนเหรอคะ อยากจะไปเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ มาได้เลยนะคะ จริงๆก็มีบัตรเชิญให้รีเบคก้าไปแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากมาก็ขอรีเบคก้ามาได้เลยนะคะ
อ๋อ จริงเหรอคะเนี่ย โอ้ เราอยากไปมากๆเลยอะ เราอยากไปปาร์ตี้อะ
เชิญมาที่บ้านได้เลยนะคะ ปาร์ตี้ที่บ้านจัดใหญ่มากเลยนะคะ ต้องมานะคะคุณคะ
<gasps> ของหล่นค่ะ <laughs> มัวแต่คุยเนี่ยของหล่นค่ะ ขอโทษนะคะคุณลูกค้า <laughs> มาแล้วค่ะ ต้องการอะไรคะเนี่ย โอ้ 7 อย่างนะคะ มีช็อกโกแลตนะคะ สเต็กด้วยนะคะเนี่ย โอ้ ไปทำอะไรกินคะเนี่ย
ก็กะว่าจะแบบย่างสเต็กกินกับเพื่อนนะคะ
โอ้ น่ากินนะคะเนี่ย ทำไมเรารู้สึกแบบเราแบบไปสอใส่เกลือกับเขามากๆเลยนะคะ แบบอยากรู้ว่าเขาแบบทำอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกค้า โอ้โห จังหวะนี้คือแบบเกาะเคาน์เตอร์กันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ต้องรีบนิดนึงนะคะ อย่าให้ร่วงนะคะ เดี๋ยวจะได้เงินน้อยค่ะ ได้ทิปน้อย ไม่ดีเลยค่ะ เออ นี่แน่ โอ้โห ไก่เป็นตัวเลยอะ อยากกินน่ะ ทำไมแบบพอเป็นไก่พอจ่ายตังค์ปุ๊บกลายเป็นสับปะรดคะเนี่ย งงใจมาก <laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
วันนี้ผมต้องการแค่5อย่างเท่านั้นละครับ เร็วๆด้วยนะครับ ผมรีบครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบคิดเงินให้เลยนะคะ โอ้ ทำแกงส้มกินใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม มีโยเกิร์ตด้วย ผมไม่ให้เมียครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ลูกค้าเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้แบบฮอตฮิตมากๆเลยนะ นี่ โอ้ พนักงานนี่แบบทำไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีพี่ขวัญกับรีเบคก้าอยู่2คนนะ เมื่อกี้มันน่าจะ bug นะคะ พี่ขวัญก็เลย มาสมัครงานใหม่นะคะ โอ้ my god ทำงานใหม่เลยนะ โอเค โอเค ช็อกโกแลตนะคะ ตืดก่อนแป๊บหนึ่ง ตืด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 เอ้ยตืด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  <laughs> ขอบคุณที่ใช้บริการซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ต้องการอะไรเหรอคะ โอ้ ต้องการ7ชิ้นนะคะ ได้เลยค่ะ ตืดก่อนค่ะ ตืดตืด ตืดตืด นี่โยเกิร์ตนะคะ ตืดเรียบร้อยค่ะ ใส่ถุงค่ะ เอาชีสด้วยนะคะ โอ้ เมนูวันนี้คงน่ากินน่าดูสินะคะ คุณลูกค้าคะชีสสุดท้ายนะคะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย คนนี้มาทำงานด้วยอะเรามีแคชเชียร์เพิ่มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าต้องการอะไรคะ โอเคค่ะ 7 อย่างนะคะ ได้ค่ะ ตืด ช็อกโกแลตนะคะ ตืด โอ้ยมันร่วงค่ะ หยิบไม่ทันขอโทษนะคะ คุณลูกค้า ขอโทษจริงๆนะคะ ขอประทานโทษมากๆเลยนะคะ ที่หยิบไม่ทันแล้วมันก็ร่วงลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวหาของมาให้ใหม่นะคะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้างอนกลับไปแล้วนะคะ โอ้ my gosh ขอโทษนะคะ เฮ้ย เธอมาแย่งงานเราปะเนี่ย แย่งนะ แย่ง แย่ง <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เกิดการแย่งกันเนี่ย โอ๊ยล้ม เกิดการแย่งกันนะ ขอโทษ เอ้า ตืดดิ อ้าว มีการแย่งกันเกิดขึ้นเนี่ย โอ๊ย เธอนี่มันเคาน์เตอร์ฉันนะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับผม ขอนมด้วยครับ
อะ นมเหรอคะ
นมไงครับที่ผมหยิบมานะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เมื่อกี้ตกใจนิดหน่อยค่ะ คุณลูกค้าขอโทษนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ตอนนี้แบบขึ้นโต๊ะ <laughs> ขึ้นบนโต๊ะกันเลยทีเดียว แกงส้มนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ พี่ขวัญพอแล้วนะคะสำหรับการเป็นแคชเชียร์นะคะ เดี๋ยวเรามาหาของไปทำพิซซ่ากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอดูมือถือแป๊บหนึ่งนะคะ พิซซ่านะ พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าอยู่ไหนอ่ะ พิซซ่าของเรานะคะ ใช้ของเยอะมากๆเลยนะ มีอันนี้แล้วก็มีนมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ชีสใช่ไหม อันนี้คืออะไรอะ มองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเดาๆเอาแล้วกันนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ ซื้อมาสัก3กระป๋องแล้วกันนะคะ อะไรอีกอะ มะเขือเทศเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นชีสนะคะ ชีสตรงนี้นะคะ ชีส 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 โอเค ต่อไปมันเป็นแท่งๆอะ พี่ขวัญว่ามันน่าจะเป็นอันนี้มั้ง น่าจะใช่นะ เปปเปอโรนีนะคะ โอเค ซื้อมา ซื้อนี่มาด้วยนะคะ ซื้อสเต็กมาด้วยนะคะ ไหนๆก็ซื้อแล้วนะคะ ซื้อกลับไปให้หมดค่ะ จากตลาดค่ะ นี่เนื้อไก่ด้วยค่ะ นมด้วยค่ะ นม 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 เย้ ไข่ด้วยค่ะ ไข่ <laughs> ตอนนี้แบบซื้อมั่วหมดแล้วนะคะ โยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตคือเอาไปกินเฉยๆ หรือว่าไปทำอะไรได้ น่าจะทำอะไรได้นะคะ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ใช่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  ซื้อไปค่ะ อันนี้ด้วย อ่ะ ซื้อไป มาดูตู้กิวกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ากิวจะมีอะไรบ้าง โอ้ มีสเต็กด้วย โอเค เมื่อกี้เราซื้อเนื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องซื้ออันนี้ไปด้วยนะคะ นี่ โอเค มีอะไรอีกบ้างที่แบบดูน่ากิน โอ้ อันนี้ เคบับเหรอ เคบับคล้ายๆกับบาร์บีคิวปะ มันเหมือนกันไหมเคบับอะ ซื้อไป แล้วก็สีเขียวๆ อันนี้ใช่ใช่ใช่ อันนี้เลย ซื้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ น่าจะได้2เมนูนะคะ โอ้ รู้สึกหิวมากๆเลยตอนนี้ ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า ขี่รถกลับบ้านนะคะ ไปแลกกลับบ้านค่ะ เฮ้ย มีตังก็จะหมดอยู่แล้วนะคะเนี่ย ซื้อของอีกแล้ว อ้าว ผิดทางค่ะ เรามาผิดทางนะคะ ต้องถอยหลังนิดนึงนะคะ ไปทางนี้ค่ะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน จริงๆมันวาร์ปกลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขี่รถก็ได้นะ แต่พี่ขวัญอยากขี่นะคะ <laughs> สนุกดีค่ะ โอเค ขี่รถกลับบ้าน โห ทำไมบ้านแต่ละคนแบบอลังการกันมากเลยอะ ดูบ้านเราดิ หลังกระจิ้วลิ่วอะ โอ้ย หลังเล็กมากๆเลยนะ โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะ พี่ขวัญจะทำพิซซ่ากินนะ ฮ่าฮ่า หิวมากเลยตอนนี้ หิวสุดๆนะคะ โอเค เปิดไฟนิดนึง นี่แน่ แม่ครัวหัวป่ามาแล้วนะคะ เราจะทำพิซซ่ากินกัน รู้สึกว่าตอนนี้เรามีเบคอนนะคะ ที่ย่างไว้แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่กินนะคะ เราจะทำพิซซ่ากินค่ะ โอเค พิซซ่านะคะ จัดมาค่ะ ต้องใส่ มีอันนี้นะคะ มีนมค่ะ แล้วก็ tomato นะคะ ชีสนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่ไงพิซซ่า โอเค คลุกไปเลยนะคะ พิซซ่านะคะ ต่อไปนะคะ เป็น grill กันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นสเต็กนะคะ grill สเต็กนิดนึงนะจ๊ะ นี่ลงไปแล้วก็ อันนี้นะคะ ใช่ไหม เออ ทำไมไม่ได้อะ นี่ไง เป็นสเต็กนะคะ เยี่ยมยอด เราทำเรียบร้อย อุ้ย grill สเต็ก โอ้โห น่ากินจังเลยอะ ดูดิ สมจริงมากๆเลยนะเนี่ย โห น่ากินจัง อุ๊ย อันนี้ก็พิซซ่า โอ้โห บอกเลยนะ ควันเต็มห้องค่ะ โอเค จังหวะนี้นะคะ เราขอไปนอนก่อนนะคะ แล้วก็ดูทีวีนะคะ นอนดูทีวีค่ะ นอน ฝันดีค่ะ อ๋อ หิวจังเลยอะ ตื่นแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอนั่งเล่นคอมแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นั่งเล่นคอมแป๊บหนึ่ง เล่นเกมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะคะ อุ้ยเล่นเกมแป๊บ อุ้ย Creeper มาแล้ว ไม่นะ หลบแป๊บหนึ่ง <laughs> เล่นเกมนะคะ เล่นเกมนั่งนิดนึงค่ะ เมื่อยค่ะ เมื่อย นั่งแป๊บ ไม่รู้ว่าพิซซ่าจะเสร็จหรือยังนะ อยากกินจังเลยนะ อยากกินพิซซ่าจังเบย นั่งไปยาวๆนะคะ โห แบบนั่งเรียบร้อยมากๆเลยอะ <laughs> นั่งกอดหัวเข่านะ เรียบร้อยมาก โอเค 100 แล้วนะคะ เอ้ย อย่าลืมปิดด้วยนะคะ ประหยัดไฟนิดนึงนะ ปิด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  โอเค ปิดค่ะ ต่อไปนะคะ มาอาบน้ำกันนิดนึงนะคะ นี่แน่ อาบน้ำ ว้า เย็นสบายจังเลยนะ ทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าเนี่ย ถามจริง <laughs> ลงทั้งแบบเสื้อผ้าเลยนะคะเนี่ย อาบน้ำเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เสื้อผ้าเราเยอะนะคะ เยอะตรงไหนนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะคะ ทำเหมือนแบบเราอาบน้ำแล้วด้วยนะ โอเค เปลี่ยนเสื้อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกางเกงด้วย ไหนขอดูกางเกงซิเอวลอยค่ะ โอเค ใช้กางเกงเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำมาแล้ว ไหนดูซิ พิซซ่าเราเสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ จัดมาให้หมดเลยนะคะ จังหวะนี้ อุ๊ย ของในตัวเยอะมากอะ ขอใส่เป็นตู้เย็นแป๊บหนึ่งนะ เอาของเก็บใส่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ ของเยอะมาก เอ้ย อันนี้มันของกินน่ะ พี่ขวัญอบไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เราจะเก็บของพวกนี้นะคะ ที่มันแบบจะเน่าเสียได้เนาะ เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บ โอเค ต่อไปเป็นของกินหมดแล้วนะคะ สเต็กสุกยังอะ อึ๊บ โอ้ย สุกแล้ว เอามาให้หมดเลย หูย น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินพิซซ่ากันก่อนเลยค่ะ โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ กด E กินเลยค่ะ โอ้ อร่อยเหาะไปเลยนะคะ ไหนลองกินสเต็กสิ โอ้ย อร่อยอ่ะ ฟิน บอกเลยฟินมากนะคะ ฟินมากๆเลย โอ้ สเต็กกินแล้วเพิ่มเยอะด้วยนะคะ โอ้ ใกล้เต็มแล้ว อ่ะ กินพิซซ่าด้วยค่ะ กินผสมกันค่ะ บอกเลยไม่อ้วนให้มันรู้ไปเนี่ย โอเค ตอนนี้นะคะ 100% แล้วค่ะ โอ้ย อิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ มันกำลังจะเช้านะคะ เราจะไปไหนดี อ้าว เพื่อนบ้านเราย้ายไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย หุย บ้านคนนี้แบบอลังการมากอะ เฮ้ย อยากไปเยี่ยมชมจังเลย แต่ว่านะ เราต้องรอเรารวยก่อนนะ เราถึงจะมีแบบ <gasps> บ้านนี่ค่ะ เอ้ย เดินดีๆนะคะ เดี๋ยวชนนะคะ <laughs> เดี๋ยวชนนะคะ อ้าว อ้าว ไอ้พวกนี้ อ้าว <laughs> ชนกันค่ะ รถชนกัน <laughs> เติมน้ำมันหน่อยก็ มันน่าจะเติมน้ำมันจริงๆได้นะคะ มันจะดูแบบสมจริงกว่านี้เนาะ เติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันหน่อยค่ะ เติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมัน โอ้โห มีช็อกโกแลตขายด้วยนะคะ อ๋อ มันเป็นช็อปย่อยๆประมาณนี้ใช่ไหม โอ้ย อยากกินน้ำจังเลยอ่ะ กินไม่ได้ <laughs> โอเค เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คะ ไปๆๆเราไปเยี่ยมชมเมืองกันสักนิดนึงนะคะ เพราะพี่ขวัญยังดูไม่ครบเลยนะคะ ว่าที่เมืองนี้มีอะไรบ้างเนาะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นร้านไอซ์เหรอ อยากรู้นะคะ ต้องเข้าไปดูค่ะ โอ้โห โอ้ my gosh มันคือผับนั่นเอง วู้ โอ้โห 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 มันคือผับ มีแบบนี้ด้วย <laughs> สนุกอ่ะ เรามาเต้นในผับคนเดียวนะคะเนี่ย โอ้โห ไม่มีหนุ่มให้ส่องเลยอะ ไม่มีใครมาผับบ้างเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ดีเจขอเพลงหน่อยดีเจ มันๆ เดี๋ยวเป็นดีเจแป๊บ วู้วู้วู้ สายโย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  เอ้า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 มาโยกัน โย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  <laughs> โอ้มันมากอะบอกเลย มันมากดีเจนี่แบบหล่อเลยนะดีเจมีเบอร์ไหมคะ <laughs> อุ๊ยเท่อะ ตรงนี้มีอะไรบ้างนั่งได้เปล่า นั่งไม่ได้นะคะโอ้โฮ แต่ว่าดูสมจริงอยู่นะ อันนี้ drink ได้ใช่เปล่า drink ได้จริงๆเปล่าเนี่ยอยากจะ drink หน่อยอะค่ะ ขอ drink หน่อยนะคะ อยาก drink อะค่ะไหนขึ้นไปดูข้างบนซิมีอะไรบ้าง โอ้เป็นพื้นที่ข้างบนค่ะตรงนี้โอ้มานั่งชิลๆตรงนี้ได้ โอ้โฮ โอ้โฮเพลงมัน โอ้โอ้โอ้วู้ฮู้ วู้วู้วู้ <chuckles> โอเคสำหรับการมาผับอุ๊ย VIP ด้วยอะ มีห้อง VIP ด้วยอุ๊ยเราเข้าไปไม่ได้ด้วยนะคะต้องเป็น VIP โอเคพอแล้วนะคะสำหรับผับนะคะไปแล้วกลับ <chuckles> ไปดูที่อื่นดีกว่านะคะ โอ้อันนี้เป็นห้องสมุดนะคะไหนดูซิห้องสมุดไม่เคยเข้าเลยค่ะบอกเลย โอ้ดูแบบ หนังสือเยอะมากๆเลยนะ มีคอมให้เล่นด้วยอะ เออห้องสมุดมีคอมด้วยเท่ๆๆในนี้มีอะไรคะอยากรู้เป็นบรรณารักษ์ได้ไหม ไม่น่าได้นะอ๋อเป็นแค่ห้องธรรมดานะคะ ห้องสมุดไม่มีงานให้เราทำนะคะเสียใจอะอยากทำงานในห้องสมุดเหมือนกันนะ อันนี้เป็นโรงพยาบาล Hospital นะคะแล้วก็อันนี้อะไรอะ อันนี้ แกลเลอรี่เหรอ เป็น Rocity Museum นะคะแล้วก็แกลเลอรี่นะคะซึ่ง ข้างในดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะคะแต่ว่าอุ๊ยมันดูแบบหรูหราอลังการมากๆเลยเนาะขับไปเที่ยวกันต่อนะคะไปที่อื่นบ้างนะคะอยากรู้ว่ามีอะไรอีกบ้าง โอเคตรงนี้เป็น Hospital เราเคยมาแล้วนะคะอันนี้อะไรอะ Fitness ค่ะอุ๊ยฉันอยากจะมาฟิตกล้ามนิดนึงนะดูสมจริงอยู่นะคะเนี่ยโอ้มีลู่วิ่งด้วยนะคะ อุ๊ยมีที่แบบยกน้ำหนักนะคะอุ๊ยดูแบบสมจริงอะมันน่าจะเล่นได้ด้วยนะคะจะได้แบบสมจริงเข้าไปใหญ่เนาะ <chuckles> อุ๊ยสุดยอดอะไหนดูในห้องซิโอ้อันนี้ห้องโยคะแน่นอนค่ะ อุ๊ยถนนขาดถนนขาด <chuckles> ตกไปจะตายไหมเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนอ๋อเป็นพวกแบบแข่งกีฬานะคะอันนู้นเป็นโรงเรียนค่ะอ้าวทำไมพี่ขวัญขี่มาตรงนี้แล้วเนี่ยถอยหลังแป๊บนึงเราจะเข้าไปโรงเรียนกันดีกว่านะคะเรายังเป็นเด็กอยู่นะคะโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน สวัสดีค่ะมาลงทะเบียนเรียนค่ะโอเคค่ะนี่ตรงนี้เป็นห้องอาหารใช่ไหม โอ้ห้องอาหารอุ๊ย เหมือนอยู่นะมีพิซซ่าด้วยอะ ในนี้เข้าไปได้ไหมเข้าไม่ได้นะคะ ห้องเรียนเป็นยังไงเนี่ยต้องไปส่องซะหน่อยแล้ว มีอะไรหรือเปล่า เปิดประตูได้โอ้นี่ไงห้องเรียนโอ้ สุดแสนจะอลังการนะคะ นั่งได้ปะ อุ๊ย น่าจะนั่งได้อ่ะ น่าจะเท่อ่ะ โอ้ยอยากเป็นคุณครู <laughs> เอานักเรียนนั่งที่ <laughs> ไปแล้วนะคะ มาเยี่ยมนิดนึงนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ เฮ้ย มันสมจริงมากๆเลยอ่ะ ชอบอ่ะ สถานีตำรวจนะคะ นี่ มาสถานีตำรวจแป๊บหนึ่ง สถานีตำรวจ นี่แน่ ฉันมาสถานีตำรวจแป๊บหนึ่ง ไม่มีเรื่องฟ้องร้องแล้วค่ะ แต่ว่าอยากจะมาดูสถานีตำรวจเฉยๆนะคะ เฮ้ย มีให้เป็นตำรวจด้วยเหรอ นี่มีนายตำรวจมิกนะคะ กับนายตำรวจแฟรงค์นะคะ เฮ้ย อยากเป็นตำรวจบ้างอะ อ๋อ จัดไปดิ โอ้โห อย่างหล่ออะ สามารถกด E เพื่อมีปืนได้นะคะ แล้วก็ยิงได้ <laughs> เฮ้ย เราจะไปจับโจรกัน <laughs> ตอนนี้เป็นตำรวจแล้วนะคะ เดี๋ยวไปจับโจรก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปขับรถลาดตระเวนแถวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้เป็นตำรวจแล้ว <laughs> อย่างเท่อะบอกเลย เป็นตำรวจอะ โห ชิวๆไปดิ นี่นะคะ อ๋อ ตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวตำรวจขอดูสระว่ายน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะมีแบบ ฆาตกรอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ อุ้ยสระว่ายน้ำน่าเล่นน่ะ โดดดึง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 ตูม <laughs> นายตำรวจมาว่ายน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยมันสมจริงอะ ดูดิ ไหนขอปีนตรงนี้ได้ไหมอะ โอ้โห อยู่ๆก็มืด โอ้ยปีนได้ด้วยอะ จะกระโดดแล้วนะ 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 จุ๋ม <laughs> รู้สึกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมีพวกโจรบ่อยมาก จะมีพวกโจรเยอะมากๆเลยนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้โจรหายไปกันหมดหรือยังนะคะ ร้านนี้โอเคไหมเคลียร์ ไม่มีโจรนะคะ โอเค น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมเมืองนี้นะคะ อันนี้เป็นคอนโดนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ พี่ขวัญไม่เคยเข้าเหมือนกันอะ โรงหนังปะ มันดูเหมือนเป็นโรงหนังเลยนะคะ ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย มั่ว <laughs> มันไม่เห็นป้ายข้างหน้านะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ๋อ โรงหนังจริงด้วย โอ้ my gosh อุ้ยเท่อะ
คุณตำรวจมาทำไมครับ
พอดีมีคนแจ้งมานะคะ ว่ามีผู้ก่อการร้ายที่นี่ ดิฉันก็เลยมาดูนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรนะคะ โล่งโจ้งเลยค่ะ
อ๋อสงสัยมันคงจะหนีไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่เห็นนะครับ
สงสัยน่าจะแบบเป็นพวกพลเมืองแบบไม่ค่อยดีนะคะ โทรแจ้งให้ตำรวจมาเหนื่อยฟรีนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เราแวะมาซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้ รู้สึกว่าไม่มีโจรนะคะ โห น่าจะมีโจร พี่ขวัญจะยิงให้หัวแตกเลย นี่แน่ เอาเงินมา <laughs> ตำรวจปล้น เอาเงินมา <laughs> โอเคค่ะ ถ้าเกิดน้องๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ part หน้าอยากให้พี่ขวัญทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ